ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์นะครับการที่ดาวพระอาทิตย์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนอริมันก็จะสื่อถึงในลักษณะของชีวิตที่จะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาสิ่งที่คุณต้องเป็นการฝ่าฟันการต่อสู้หรือเรื่องราวที่คุณไม่ค่อยราบรื่นนักกับการดำเนินชีวิตสักเท่าไหร่นั่นเองเรียกได้ว่านะครับชีวิตของชาวราศีสิงห์สำหรับในช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะเป็นชีวิตที่ดูเหนื่อยดูยากดูต่อสู้ดูฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนอรินั่นเองแต่พอในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับ13 กุมภาพันธ์เป็นต้นมาตอน 3:13 น.ดาวพระอาทิตย์จะทำการโยกย้ายหลุดจากเรือนอริโคจรเข้าไปสู่ในเรือนราศีกุมถึงแม้ว่าจุดตรงนี้จะเป็นปลากก็จริงครับเรียกได้ว่าอาจจะมีจุดของการไม่มั่นคงอยู่มีความไม่แน่นอนอยู่จิตใจหวั่นไหวอยู่ก็จริงครับแต่อย่างน้อยๆในเรื่องราวของภาระอุปสรรคและก็ปัญหามันก็เริ่มหมดไปมันก็คลี่คลายได้มันก็แก้ไปจนได้นั่นเองแต่พลังงานชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้อาจจะดูถดถอยหน่อยหรือไม่ค่อยมีความกระปี้กระเป๋าในตัวของคุณสักเท่าไหร่อยู่นั่นเองเพราะเนื่องจากว่าดาวพลังงานของพระอาทิตย์นั้นนะครับอยู่เป็นจุดของการเป็นปลาแต่ก็ดีครับเพราะว่าอย่างน้อยๆก็หลุดจากอริแล้วอุปสรรคต่างๆดีขึ้นสบายใจขึ้นเรื่องราวของชีวิตง่ายขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการงานของคุณนะครับมีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่เรียกได้ว่าเดี๋ยวหลังจากในวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวพฤหัสบดีจะทำการเดินเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนหน้านั้นนะครับดาวพฤหัสบดีโคจรเสียพักองศามาโดยตลอดกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่ 3 ตุลาคมเป็นต้นมาในปี 67 จนถึง 13 กุมภาพันธ์ในปี 68 เลยทีเดียวครับจึงเรียกได้ว่าพลังงานของดาวพฤหัสที่อยู่ในกรรมะการงานเหมือนจะส่งเสริมให้การงานของชาวราศีสิงห์ดีนะครับแต่เขาไม่ได้กำลังเลยทีเดียวเพราะเขาเดินเสียมาโดยตลอดสำหรับพฤหัสทำให้พลังงานในเรื่องราวของการส่งเสริมของพฤหัสที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกระตุ้นให้ความสำเร็จแก่การงานของคุณนั้นนะครับไม่ได้ส่งผลลัพธ์นั่นเองแต่พอหลังจาก 13 กุมภาพันธ์ในเรื่องราวของการงานก็เริ่มสำลิดผลพอหลังจาก 13 กุมภาพันธ์ในเรื่องราวของธุรกิจของคุณนั้นก็เริ่มเติบโตเกิดขึ้นกับเขาได้นั่นเองมันก็เลยทำให้นะครับในเรื่องการงานของคุณเริ่มมีความสำเร็จในเรื่องการงานของคุณเริ่มเติบโตขึ้นแล้วนั่นเองครับยิ่งจังหวะนะครับที่เรียกว่าดาวศุกร์กับดาวพฤหัสสลับเรือนกันดาวศุกร์มาจากภพกรรมะการงานนะครับสลับแลกเรือนกับดาวพฤหัสซึ่งอยู่ในราศีมีนเรียกได้ว่าอนุเกษตรสลับเรือนแบบนี้ยิ่งเป็นแรงกระตุ้นให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีเลยทีเดียวดาวศุกร์เองเป็นดาวภพเรือนของกัมมะถึงแม้จะอยู่ในมรณะก็จริงแต่ก็ยังได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่เช่นเดียวกัน มันก็เลยเป็นแรงกระตุ้นที่พลังงานของชีวิตที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลให้คุณเองมีความสำเร็จได้ดีมากๆในการที่จะสร้างสรรค์ให้โอกาสชีวิตของคุณได้พบเจอกับลู่ทางที่ดีเกี่ยวกับธุรกิจการงานได้อยู่เช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้ด้านการงานของคุณค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวมีจุดลงตัวกันมากๆกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะหลังจากในวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเมื่อดาวพฤหัสเริ่มให้คุณแก่ดวงชะตาในภพเรือนของกัมมะการงานของคุณนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของชาวราศีสิงห์คือดาวพุธนั่นเองครับการที่ดาวพุธของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนอริเรียกว่าชาวราศีสิงห์เองอาจจะมีเรื่องราวของรายจ่ายเยอะมีความอึดอัดกดดันเกี่ยวกับในเรื่องการเงินเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับภพเรือนอริคือภาวะหนี้สินความอึดอัดอุปสรรคปัญหาและก็รายจ่ายฉะนั้นนะครับคุณจะมีรูปแบบของชีวิตที่อึดอัดอยู่กับการเงินนะครับเกิดขึ้นนะครับก่อนหน้านั้นแต่พอหลังจาก 5 กุมภาพันธ์ในเวลา 23:14 น.ดาวพุธจะทำการโยกย้ายโคจรหลุดมาแล้วจากภพเรือนอริโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีกุมเรียกได้ว่าติดตำแหน่งเป็นจุลจักรแล้วก็ติดตำแหน่งเป็นเทวีโชคอีกด้วยฉะนั้นการที่เขาติดถึง2ตำแหน่งตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นจุดแรงกระตุ้นที่จะช่วยส่งเสริมให้แก่ชาวราศีสิงห์เองได้พบเจอเกี่ยวกับการเงินที่จะเริ่มดีขึ้นสำเร็จขึ้นมีการเงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นลงตัวขึ้นนั่นเองครับจึงเรียกได้ว่านะครับในช่วงจังหวะนี้ของคุณนะครับด้านการเงินของคุณเริ่มคลี่คลายกับสถานการณ์ที่เป็นบวกหลังจาก 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นมาเมื่อจังหวะดาวพุธได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นทั้งเทวีโชคและก็เป็นทั้งจุลจักรนั่นเองการเงินเริ่มสะพัดการเงินเริ่มมีเรื่องราวของโชคลาภที่ดีเข้ามาสู่คุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงจังหวะของครึ่งเดือนหลังนั้นนะครับจะเริ่มมีดวงดาวที่เข้ามานะครับอยู่ในเรือนของคู่ครองคุณถึง3ดาวด้วยกันไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธและก็รวมถึงดาวพระอาทิตย์นั่นเองครับการที่ดาวพระอาทิตย์ขึ้นสู่ว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณอยู่ในเรือนคู่แบบนี้ตั้งแต่ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเลยทีเดียวเรียกได้ว่าคุณก็จะมีโอกาสในการที่จะได้เจอกับคู่ครองเกิดขึ้นคุณก็จะมีโอกาสในการที่จะได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีถึงเป็นปลาแต่มันก็เป็นปลาอยู่ในปัตตานีไม่ได้เสียหายอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีดาวพุธอยู่นะครับที่โคจรอยู่ในเรือนคู่ของคุณอีกด้วยดาวพุธนะครับมาจากภพลาภะลาภะคือเรื่องราวของโชคลาภโชคลาภอยู่ในเรือนคู่ครองเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับการช่วยเหลือด้านคู่หรือขอความช่วยเหลือจากคู่แล้วก็ช่วงเวลานี้คุณจะได้รับการ support สนับสนุนจากคู่ครองให้ครับการช่วยเหลือกับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่านะครับในช่วงจังหวะตั้งแต่นะครับดาวพุธย้ายในวันที่ 5 13 ก็มีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเรื่องราวของชีวิตคู่ครองของคุณนั้นเริ่มลงตัวเริ่มมีความสำเร็จเริ่มอยู่ในจุดที่จะสามารถมีอะไรดีๆเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคู่ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่อยู่แล้วนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวอาจจะเป็นเดือนที่ดูเหนื่อยหน่อยยากหน่อยต่อสู้หน่อยดิ้นรนหน่อยนะครับเพราะเปรียบเสมือนกับดาวพระอังคารเองนะครับอยู่ในเรือนของอริจนถึงวันที่ 13 นั่นเองแต่พอหลังจากวันที่ 13 เหตุการณ์ต่างๆก็เริ่มคลี่คลายไม่ว่าจะเป็นการที่เรียกว่าดาวประจำตัวหลุดจากภพอริและรวมถึงดาวพลังงานของพฤหัสเองนะครับก็หลุดจากการพักองศาโคจรวิปริตนะครับและแถมด้วยตำแหน่งองค์เกณฑ์อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าเรื่องราวสิ่งดีๆเกิดขึ้นในช่วงของครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์จะมีโอกาสที่ดีให้แก่ชาวราศีสิงห์ในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือรวมถึงในเรื่องของความรักนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไม ดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว add ไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ